ครับครับนี่นะครับมีดตองเอนะครับ นี่นะครับมีดตองเอ ยังไม่ได้รับเลยนะครับ คมมากเลยนะครับ นี่นะครับมีน็อตอยู่ด้านหลังนะครับมีดตองเอนะครับ ครับวันนี้นะครับ วันนี้เราพามาดู ผลงานของมีดตองเอนะครับ นี่นะครับวันนี้เราก็มาตัดไม้ไผ่นะครับ เพื่อที่ จะปลูกต้นทุเรียนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เราตัดทีเดียวทีเดียวนะครับ ดูนะครับว่าคมหรือไม่คมนะครับ ดูนะครับ นี่ก็เราตัดทีเดียว ขนาดเราใช้หลายครั้งแล้วนะครับ เรายังไม่ได้รับเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นผลงานของมันนะครับนี่นะครับ ดูว่ามีดของเราคมขนาดไหนนะครับ มีด เอ เอ นะครับ ผลงานดีเลยนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวก็พาจะไปจะพาไปดูอีกกองหนึ่งนะครับ ครับนี่ก็เป็นอีกกองหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เราตัดทีเดียวทีเดียวเลยนะครับนี่นะครับ นี่ แดดสะท้อนไปหน่อย นี่นะครับ เป็นอีกกองหนึ่งนะครับที่เราตัดนะครับ ตัดทีเดียวทีเดียวนะครับ นี่นะครับ เราใช้มีดตองเอนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ขนาดยังไม่ได้รับนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เราใช้มีด เอ เอ นะครับ นี่นะครับ มีด เอ เอ นะครับ นี่นะครับ เราใช้ ตัดทีเดียวตัดทีเดียวนะครับนี่นะครับ นี่ที่โดนตัดนะครับ ว่ามีดมีดคมขนาดไหนนะครับนี่นะครับ ขนาดไม้ไผ่แห้งแล้วนะครับ มันน่ามันน่าจะแข็งนะครับแต่เราก็ ตัดทีเดียวทีเดียวเลยนะครับนี่นะครับ นี่ นี่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับรอยตัดนะครับ นี่นะครับ ใครสนใจก็โทรมาเบอร์ผมเลยนะครับ หรือว่าทักแชทมาเลยนะครับ หรือว่า add add ไลน์ก็ได้นะครับ สามารถติดต่อ Aduenan Vtg ทุกช่องทางครับ ครับ สำหรับผมก็ก็ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเรื่องมีดนะครับ นี่นะครับมีดนะครับมีด เอ เอ นะครับมีดตอง เอ นะครับ จับก็ถนัดมือนะครับ มีปลอกด้วยนะครับ ปลอกก็มี นี่ปลอกของมันอยู่นี่นะครับ เอ เอ นะครับหนึ่งสามหกสามหกนะครับ อันนี้นี่เป็นใบมีดเป็นใบมีดที่เล่มใหญ่ที่สุดนะครับ นี่นะครับ สามารถห้อยเชือกได้นะครับนี่นะครับ มีด เอ เอ นะครับ ครับ นี่นะครับ ตัดทีเดียว ตัดทีเดียวเลยนะครับ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับ ภาพชัดเจนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่วันนี้นี่ก็แสงเยอะไปหน่อยนะครับ นี่นะครับ หลายท่อนเหมือนกันนะครับ ที่เราตัดนะครับ ใช้มีดนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ดูว่าคมขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ครับ มีด เอ เอ มีอยู่สี่ขนาดนะครับ นี่นะครับ เล็กสุดนะครับ เจ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ เอ่อ นี่เล่มที่สองนะครับ สิบ นิ้วนะครับ มีน็อตด้านหลังนะครับ นี่ สิบสอง นิ้วนะครับ ก็มีน็อตด้านหลังกัน นี่ สิบสาม นิ้วนะครับ มีสี่ไซส์สี่ขนาดนะครับ นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับ นี่ปลอกของมันนะครับ ดู มีที่ห้อยเชือกด้วยนะครับ สวยมากเลยนะครับ ราคาเดี๋ยวผมจะใส่ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มีดสวยๆนะครับ นี่นะครับ เจ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ สิบสอง นิ้ว มีน็อตด้านหลังนะครับ ไอ้ก็สิบสาม สิบ นิ้ว สิบสอง นิ้ว สิบสาม นิ้วนะครับ มีน็อตด้านหลังนะครับ ปลอกของมันก็สวยนะครับ สำหรับเรื่องราวของผม ที่นำเสนอวันนี้ก็ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับ ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ